ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก
ไปไปไปตื่นไป เที่ยว ตื่นไปเดิน ไปกลับกลับประเทศไทยกัน เอาเลยแต่ฉันนี่ไม่อยากกลับเลยเนาะ เออ ไม่น่าต้องกลับแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปก่อนเออบักคุย อืมนายเดินหน้าก่อน โอเคไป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  มึงจะสั่นสะเทือนหาพ่องมึงเหรอ ฮะ มึงจะสั่นสะเทือนหาพ่องมึงเหรอ มึงเดินดีๆสิ นี่ เอาทุกคนก็เดินสั่นสะเทือนว่ะ ไอ้เหี้ยนั้นไปไหนอะ เอาไอ้เหี้ย ตีลังกาบรา ไอ้เหี้ยนี่ โอ้ยประตูเปิดยากชิบหายเลย เฮ้ยมันเปิดยากขนาดเลยเลยเหรอเพื่อน ไม่ได้ ไม่ได้บรา ไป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 กลับบ้านเก่ากัน อืม เรื่องปกตินี่หว่า เออเออทำไมพวกนั้น พวกนั้นมันเป็นแบบนั้นอะ งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงักยี่ยี่งึกงึกงักงัก มันเป็นงึกงึกงักงัก งึกงึกงักงัก เออ ปืนมึงขวางทางมากเลยมึงรู้ไหม ปืนมึง ควร ไปเอ่อที่ถังขยะนะ ไปตายซะ เอ้ปืนผมเอ้ปืนผมเอ้ เอ้ปืนผมเอ้ ปืนผม เปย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 กลับบ้านกันกันเถอะ โอเคไม่มีเอ่อไอ้นั่นนะ ไปกันเอาไอ้ผู้ ใครเนี่ยเหมือนไอ้ผู้เลย เออมันไม่ใช่มันไม่ใช่เพื่อนเออเออใช่เออข้ามเออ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 ไปกันเถอะไปกันเถอะไปกันเถอะไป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 กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน ฉันจะมาล้างแค้นแก แกบังอาจมาติฉัน ไม่ใช่ฉันสักหน่อย ไม่ใช่ก็ไม่เหลือ กูรู้นี่หรอเตะมึงเนี่ย อ๋อแล้วไป งั้นเพื่อนมึง ตาย มึงพูดอะไร ตัวเล็กแค่เนี้ยทำเป็นปากเก่งจัดการเลยเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการไม่แน่ ผมนำหน้า เออ โอ้ตีแล้วก็โอ้โอ้โอ้ เออแต่มันก็เจ็บหนักกว่าเราอีกอืมอืม ตีลังกาหกร้อยหกสิบองศาแล้วก็ทุบหน้ามัน ไม่แน่ หน้าแม่ง ทำเหมือนเก่งอ่ะ ไอ้สัส ทำเหมือนเก่งที่แท้อ่อนแอเออเออกระดูกหักเออ โอ้เจ็บเออเออ เอออะไรข้างบนน่ะเพื่อน ไปดูข้างบนหน่อยสิ ว้าวเฮียอะไรเนี่ยว้าว ว้าว ว้าวไอ้เฮียโคตรแรง ยีวีวี เออตื่นขึ้นมาเออ เอานี่เราฝันไปเหรอเนี่ยฮะ
ใช่แล้วไอ้เพื่อนเลว
เราฝันไปได้ไง แอปเปิลก็ตัวขาดครึ่ง ว้าวไม้ดูดซ่วมเย่พระเจ้าเสกมาให้ ว้าวเออพกพกตัวเอาไว้ เออ เฮ้ยเจ็บจัง ว้าวเจ็บเออเจ็บมาก เฮ้เฮ้ลากมันไปทดลอง อืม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 แสบๆอืมไปเลย เออขนมันไปเลยอย่างนั้นแหละเอไปวิว เออกูจะไปฟ้องแม่ เออมึงทำคอกูหัก เออ What is this? My name is Potato Salad. We love, we love, we love. ว้าวนี่ ไอแมวสีฟ้า มึงมาได้ไง ไม่ได้แม่จีจี We love, we love, we love ตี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 ฮ่าฮ่าฮ่าคือแกเป็นตัวเหี้ยอะไรเนี่ยข้ายังไม่เคยเห็นเลย ฮ่าฮ่าฮ่าส่งตัวมาให้ฉันไปทดลองแกซะ เสือก มึงพูดอะไรนะ เสือก ฟังใหม่ พูดใหม่อีกทีนี้ มึงเสือกอีสัตว์ ด่าเป็นด้วยเหรอ เสือก อีตาแมนซูซา นี่ไงวิ่งเยอะวิ่งเยตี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  ว้าวิ่งหนี วิ่งหนี อ้า แกไม่หนีด้วยเหรอ ตอบสิ แกหนีอะไรอยู่ พูด ดิ พูดดิ เออพูดดิ มึงจะพูดไหม ไม่โอ้กว่ามึงจะพูด เตะ ต่อยแม่ง ไอ้กระจอกเกะกะขวางทาง พี่ครับตอนนี้มันอยู่ไหนแล้วครับ อ๋อตอนนี้มันอยู่เออมันกำลังตามหลังพวกเรามาเออเออผม ผมจะไปสู้มันเองปีนาเปอร์เออเออปีนาเปอร์เออเออ อีตาเมนชื่อชา วีเลฟวีเลฟวีเลตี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  วีเอฟวีเอฟ เฮ้กูสามารถฆ่าได้ทุกคนอ้า อ้า วีอีตาแมนชื่อชา วีเลฟวีเลฟวีเลฟตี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 ว้าวว้าววิ่งหนี วิ่ง กูตกใจด้วย เฮ้ยตัวเหี้ยอะไร อืม ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ อะตัวเหี้ยอะไร มึงเป็นใคร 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 เตะแม่ง <laughs> ไม่สนลูกใครฮ่าฮ่า What the fuck is that คุยแล้วบักคุยมึงเอ้ยมีดอยู่ทางหน้า บักคุยมึงเอ้ยมีดมีดมันสิแทงหน้ากูบอกว่า เป็นตาแทงเด้ โอ้โอ้ดีดีกว่าเออไออาแต่แมนตื้อตาวิเยวิเยโคตรอันตรายเลย หลีกไปเด็กกระโปงทั้งหลายเดี๋ยวฉันจะฆ่ามันเองอย่า อย่า ไป ติงตุดิงตุดิงขวางทางแหละ แหละอีตาแมนซูซ่า วีเลิฟวีเลิฟทำเหมือนเก่งอ่ะเออเออพระเจ้าอ้าเออ วีเลิฟวันนี้ ยึดที่ของที่ของมนุษย์ หลังจากที่ฉันไม่ได้มาโลกนี้มาสองสามปีแล้ว พวกเราไปไปยึดตรงนั้นกัน โอเคไหม ไป โอเคแล้วก็ไป เออเดี๋ยวผมจะเฝ้าตรงนี้เองนะครับ เออ เออไม่มีใครอยู่กับผมเลย เย้ผมมีเพื่อนแล้วเออ งั้นเราไปดูตรงนั้นกันเถอะเออเออแต่ลืมไปตัวเตี้ยเดินไม่ได้นี่หว่า ถ้าเดินมันก็จะหงายคอแบบนี้งั้น บ๊ายบาย ไปไปฆ่ามนุษย์กันเลย นี่ฉัน ฉัน พวกเรา ต้องไปเอาตัวบักแตงโมมาให้ได้ และจากนั้นก็เอามันมาอัปเกรดให้เป็นของเรา เพราะว่าพวก Skibidi Toilet มันเอาไปหมดแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่างั้น